อยู่กับอานาปานุสติ แม้แต่หายใจเข้าเราต้องรู้ หายใจออกเราก็ต้องรู้อีก เมื่อมีตัวตื่นรู้เพียงพอแล้ว เราก็จะรู้เรื่องทุกข์ เรื่องปัญหา เรื่องราวต่างๆ นานา พร้อมจะเอาวิปัสสนากรรมฐาน ไปตัดไปปลงไปวางไปสงบจิตสงบใจ แต่เราก็จะต้องรักษาทาน รักษาศีล รักษาภาวนา ให้แน่นหนา เรียกว่าศีลจะต้องบริสุทธิ์บริบูรณ์ ผู้มีศีลมันดี มันเจริญก้าวหน้าในชีวิตเป็นมงคล ผู้มีศีลย่อมไม่โกรธใคร ไม่โมโหใครนะ ไม่ด่าใครนะ คนมีศีล ผู้มีศีลก็จะต้องหมั่นสำรวมกาย วาจาใจ ให้ผ่องแผ้ว ชื่อว่าศีลนี่ เราจะต้องรักษาศีลให้เป็นปกติ ศีลอย่าให้มันด่างพร้อย เรียกว่าถ้าเรามีศีลแล้ว มันไม่ด่าใคร ไม่โกรธใคร ไม่โมโหใครยังไม่พอ มันก็จะไม่ไปติฉินนินทากับใครเขานะ อย่างนี้เป็นต้น พูดภาษาชาวบ้านเรียกว่าไม่ไปพูดประชดประชันใครเขา เรียกว่าผู้มีศีล เราก็จะต้องพึงรักษาศีลสำรวมกายวาจาใจกันให้ผ่องแผ้ว คำว่าธรรมะ ที่เราฝึกฝนมีตัวตื่นรู้แล้ว เราก็จะเห็นกุศลอกุศล อันใดที่เป็นอกุศล เราก็ยกมาประพฤติปฏิบัติ เอามาตัดมาปลงมาวางมาหาหนทางแก้ไข เอามาเจริญคุณงามความดีให้แน่นหนาขึ้น ทำดีหนีทุกข์ ทำดีมากเข้ามากเข้า ถึงวันหนึ่ง ความดีของเรามันเต็ม เป็นผู้สิ้นทุกข์ สิ้นกิเลส สิ้นตัณหาอุปาทาน